สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ขอทำคลิปแบบง่ายๆ อันนี้ก็เพาะถั่วงอก 3 วันได้ทานค่ะ ขาวๆอบไม่มียานะคะ ถังลูกละ 25 บาท เราใช้ไขควงลนไฟแล้วก็เจาะเป็นรูนะคะ จากนั้นเราก็หาเครื่องครัวในบ้าน มาลองก้นถัง ส่วนตะข่ายพลาสติกนี่ก็ซื้อตามร้านวัสดุก่อสร้างนะคะ กระสอบก็ร้านขายข้าวค่ะ ขอเขาซื้อมาใบหนึ่งแล้วก็ตัดเอา อันนี้ถังนี้ก็จะทำได้ 6 ชั้นนะคะ ส่วนถั่วเขียว อันนี้จะเป็นเขาเรียกถั่วแขก ถั่วแขกงอก เปลือกเขาก็จะเป็นสีดำนะคะ ไว้เพาะถั่วงอก เราสามารถใช้ถั่วเขียวที่เราต้มทานได้เช่นกัน อันนี้ใช้ 1 กระป๋องครึ่ง ล้างน้ำให้สะอาด ส่วนเมล็ดที่ลอยน้ำเราก็เททิ้งนะคะ คัดทิ้งเลย ล้างถั่วจนน้ำใสก็แช่ไว้สักจะ 6 ชั่วโมง จะ 8 ชั่วโมง จะ 10 ชั่วโมงได้ เพราะว่าใช้เวลาในการเพาะถั่วงอก 3 วันเหมือนกัน เราจะใช้น้ำอุ่นค่อนไปทางร้อนแบบอย่างเงี้ย ทนได้อย่างเงี้ย แช่ไว้ 6 หรือ 8 หรือ 10 ชั่วโมง แล้วแต่ อันนี้ 6 ชั่วโมงนะคะ ช่วงนี้ว่าง เรามาล้างถั่วก่อน ล้างทำความสะอาดอีกสักครั้งหนึ่ง ก่อนเราจะไปจัดวางเป็นชั้นๆในถังที่เราเตรียมไว้ ย้ำนะคะ ถั่วแช่ 6 ชั่วโมง 8 ชั่วโมง 10 ชั่วโมง ก็ สามารถเพาะได้เช่นกัน ก็ใช้เวลา รวมเบ็ดเสร็จก็ 3 วัน ไม่ต่างกัน ชั้นแรกเราก็จะให้มัน เหนือ รูระบายน้ำหน่อยหนึ่ง วางป่านลง ต่อด้วย ตะข่ายพลาสติก ถั่วประมาณครึ่งกระป๋องนะคะ เรียงลง ให้ เสมอเสมอ ถ้า เรียงถั่วได้สวย เวลาถั่วงอก ขึ้นชั้นก็จะขึ้นได้สวย ถ้าเรียงไม่สวยก็จะไม่ค่อยสวย แต่ก็ทำกินนะ ยังไงก็ได้ ก็ซ้อนชั้นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ อันนี้ก็จะได้6ชั้น นั้นเราก็ใช้กระสอบป่าน คลุม 2 ชั้น เรารดน้ำวันหนึ่ง 3 ครั้ง 4 ครั้ง จะกี่ครั้ง ก็ได้นะ แล้วแต่ว่าง แล้วแต่สะดวก ถั่วเขาก็จะค่อยๆงอก นี่ก็งอกประมาณนี้แล้วผ่านไป1วัน วันที่3วันที่3แล้วนะคะ รดครั้งนี้ก็รอบหัวค่ำแล้ว เช้ามาก็ประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้ตี 5เดี๋ยวจะถอดออกมาให้ดู ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ถั่วงอกคอนโด ไว้ทำทาน เรา ล้างเอาเปลือกถั่วออก จากนั้นปล่อยให้แห้งแล้วเก็บตู้เย็น เก็บได้เป็นสัปดาห์นะคะ ไม่เสียเลย เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ทำไม่ยาก ได้ถั่วที่สะอาดปลอดภัย กรอบ อร่อย ใครไม่เคยกินถั่วงอกที่เพาะเอง ลองทำดูนะคะ จะมีความแตกต่างจากถั่วงอกที่ซื้อเขามากๆ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ